สวัสดีค่ะ วันนี้อามาทักทายคุณพร้อมกับบรรยากาศทุ่งนาข้าวบาเล่เหลืองอร่ามทั่วท้องทุ่งแล้วนะคะ นี่คือทุ่งนาข้าวบาเล่ของประเทศเยอรมันนะคะ เมื่อคลิปก่อนหน้าโน้นอาพาทุกคนชมทุ่งนาข้าวสาลีนะคะ แต่คลิปนี้พาทุกคนชมความสวยงามของนาข้าวบาเล่เอาเป็นว่ารับชมคลิปนี้กับอาแอลยาวๆไปเลยละกันนะคะ สวยงามมากแค่ไหนไปรับชมกับอาแอลเลยค่ะ พอเข้าซัมเมอร์นะคะของที่นี่นะคะก็ทุ่งนาข้าวก็จะเริ่มแบบเหลืองอร่ามนะคะแล้วก็ ใกล้เวลาจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะและความสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะคะนอกจากจะได้ชมทุ่งนาข้าวสวยๆแล้วเนี่ยขบวนรถไฟนะก็จะวิ่งผ่านนะบริเวณทุ่งนาข้าวเป็นระยะระยะนะคะก็จะมีหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นทั้งขบวนรถไฟส่งสินค้าทั้งขบวนรถไฟรับส่งผู้โดยสารนะไอชอบมาเดินเล่นชอบมาปั่นจักรยานเล่น ทางโซนนี้เช่นเดียวกันนะเนื่องจากว่าได้สูดทั้งอากาศบริสุทธิ์ได้ชมทั้งภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยๆนะไม่ว่าจะเป็นนาข้าวไม่ว่าจะเป็นภูเขานะหรือแม้กระทั่ง วิวของรถไฟที่วิ่งผ่านบวกกับ สายลมนะโบกสะบัดให้กับทุ่งนาข้าวนะคะแล้วเวลาเราเห็นแบบเขา พริ้วไปตามสายลมเนี่ยคือมันฟินมากๆเลยอาร์แอลไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นเหมือนอาร์แอลหรือเปล่าแต่ว่าอาร์แอลเป็นแบบนั้นจริงๆนะก็เนื่องจากว่า เป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นการเดินออกกำลังกายหรือว่าการปั่นจักรยานอาร์แอลก็จะชอบไปตามท้องทุ่งแบบนี้นะคะแล้วก็จะได้เห็น ทั้งนาข้าวบวกกับต้นหญ้าเนี่ยที่บางคนเราอาจจะมองแค่ว่าเห็นต้นหญ้าแล้วดูเหมือนมันดูรกหูรกตาแต่จริงๆแล้วสังเกตให้ทีนะคะต้นหญ้าก็มีความสวยงามในตัวเองไม่แพ้กันพอสายลมโบกสะบัดเนี่ยนะดอกหญ้านะเขาจะมีความกลมกลืนผสมผสานไปกับทุ่งนาข้าวนะคะขอให้ทุกคน มองแล้วดูสวยงามเหมือน อาร์แอล นะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็เดินเล่นชมไปก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะมีทั้งคนปั่นจักรยานนะเหมือนกับ อาร์แอล เองรวมถึงมีทั้งคนเดินเล่นจ็อกกิ้งนะ ก็คือ ช่วงเวลานี้อย่างที่บอกเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนนะอยากจะเก็บเกี่ยวเอาความสุขนะคะในช่วงเวลาที่มันเป็นระยะเวลาสั้นมากนะคะซัมเมอร์ของที่นี่ก็คืออะไรที่สามารถทำเป็นกิจกรรมข้างนอกได้นะคะเราจะรีบเก็บเกี่ยวนะคะเพราะว่าเวลามันแป๊บเดียวเดี๋ยวจะต้องเข้าสู่หน้าหนาวอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยนะทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าทุ่งนาข้าวนี่เหลืองอร่ามตอนนี้สุดลูกหูลูกตานะแต่ว่านาข้าวบาเล่เนี่ยเขาจะเหลืองอร่ามสวยงามก่อนนาข้าวสาลีนะคะดูได้เลยนะคะว่าสวยงามแค่ไหน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมารับชมบรรยากาศทุ่งนาข้าวบาเล่สัมผัสกับธรรมชาติสวยๆนะคะของหน้าร้อนประเทศเยอรมันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทุกคนรับชมกับอาแอลแล้วจะมีความสุขฟินตามกันนะคะและที่สำคัญเป็นกำลังใจกับอาแอลด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดในทุกๆคลิปที่อาแอลจะนำมาฝากให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณแล้วก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะและพบกันใหม่กับอาแอลในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ